สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ บ้านสารภี อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถือว่าเป็นคลิปแรกของการทัวร์อีสานของพรรธน์พลคนรากหญ้าใน ทัวร์ครั้งนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถไถนาเดินตามดัดแปลงนะครับเป็นรถไถนั่งขับ ซึ่งเจ้าของรถก็คือ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านผมยังไม่ได้รู้ชื่อจริงนั่นนะติดต่อกันทางหมายเลขโทรศัพท์นะฮะพอดีผมนึกได้ว่าผมจะไปบ้านช่างทุยที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วผมก็ ผ่านที่อำเภอหนองบุญมากพอดีเลยนะครับผมก็เลยติดต่อประสานงานกับทางท่านผู้ใหญ่เพื่อที่จะเข้ามาดูนะฮะก็อยู่ที่บ้านสารภีนะฮะตอนนี้ผมกำลังเดินทางจะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถไถดัดแปลงของท่านผู้ใหญ่นี้จะมีรูปทรงเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้า ได้ เดินสายถ่ายคลิปวิดีโอมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบฟรีสไตล์นะฮะแบบหลายๆที่หลายๆทางนะฮะ อาทิตย์นี้จะอยู่ที่อีสานนะครับ FC ท่านใดหรือว่าช่างท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะอยากให้พรรธน์พลคนรากหญ้ารีวิวรถไถของท่านนะครับติดต่อคอมเมนต์เบอร์โทรไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรหา พรรธน์พลคนรากหญ้าได้เลยนะครับที่ 0915995498 นะครับยินดีรับทุกสายรับทุกเบอร์และก็จะไปถ่ายทุกคนถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมพร้อมๆกันนะครับว่ารถผู้ใหญ่จะเป็นอย่างไรรูปร่างจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยครับเพื่อนๆไปกันเลย
One, two, three, come on!
นี่ครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วฮะเพื่อนๆนี่ อยู่ที่ตำบลสารภีนะครับบ้านสารภีตำบลสารภีฮะ ผู้ใหญ่เมื่อกี้นี่ออกมารับผมที่ทางด้านหน้าปากซอยนะต้องเรียกซอยนะทางเข้านานะครับ ลุยฮะพรรธน์พลคนรากหญ้าสายลุยอยู่แล้วนะครับ แถวนี้ก็มีนานะครับเพื่อนๆทำนาแล้วก็ทำ ไร่มันสำปะหลังด้วย บรรยากาศก็ดีนะครับท้องไร่ท้องนา โอ้ครับทางเข้าห้างนาผู้ใหญ่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ดูฮะเวลา 18:32 น.ฮะหรือว่า 6:30 น.นะครับ นี่ผมเดินทางออกมาจากแปดริ้วประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ กะว่าจะไปที่ปราสาทสุรินทร์แต่นึกขึ้นได้ครับพอดีมีเบอร์ของผู้ใหญ่ ก็เลยแวะมาหาผู้ใหญ่ก่อนฮะมาดูรถผู้ใหญ่นู่นครับเพื่อนจอดอยู่นู่นฮะ รถจอดอยู่นู่นเลยนะรถ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนะครับผู้ใหญ่โกมาร์ต่อกระโทกจาก ตำบลสารภีครับ
บ้านอะไรครับนี่คือบ้
อันนี้อยู่บ้านสารภีครับ
านสารพีตำบลสารพีหมู่ที่2
ตำบลสารภีครับ หมู่ที่2อันนี้หมู่ที่10 นาผมอยู่เขตหมู่ที่ 10แต่ผมพื้นที่ผมอยู่หมู่ที่2
หมู่ที่ 10 อ๋อ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่
ครับ แบบธรรมชาติครับปลูกป่า3อย่างใช้ประโยชน์4อย่าง
ธรรมชาติเลย แต่คล้ายๆจะว่าโคกหนองนาก็ไม่ใช่เนาะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ว่ามัน
ทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่ 30-30 ครับครับ
ทฤษฎีใหม่ เขาเรียกเกษตรผสมผสานเนาะ เป็นผู้นำต้องทำแบบอย่างแบบนี้ดีสุดยอด
ครับครับ
อันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงนะครับผู้ใหญ่ อันนี้รถผู้ใหญ่ผลิตเองใช่ไหมประกอบเอง
อันนี้ประกอบเองแต่ให้ช่างเขาทำให้
ฮะ
ช่างเขาทำให้แต่ผมซื้ออุปกรณ์มาให้
อ๋อก็คือผู้ใหญ่ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาให้แต่ว่าให้ช่างเขาประกอบ
ใช่จ้ะ
ช่างจากที่ไหนครับ
ช่างในหมู่บ้านเนี่ยครับ
ช่างในหมู่บ้านนี่นะ
ครับคันแรกของสารพีด้วยนี่นะ
คันแรกของสารพี
คันแรกของตำบลด้วย
เลย
<laughs> คันนี้นะคันแรกด้วย
คือโครงไม่โครงอะไรครับผู้ใหญ่
ของเล็กจิ๋วครับ
โครงบิ๊กจิ๋วนะ
ครับครับ
บิ๊กจิ๋ว88หรือเปล่า
เล็กจิ๋ว88ครับ
เขาว่ามันดีนะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบกันเพราะว่าตอนนี้ยังเพราะว่ามันยังเก่าตัวเนี้ยคง
อ๋อ
เวลาลาเกณฑ์หนึ่งมันจะลงกัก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 เวลามันเร็วอ่ะมันเวลาเราผ่อนไม่ได้นะมันจะ
อันนี้เกียร์ อ๋อ
ลงงออ่ะมันก็กักกักกักเกียร์มันอ่ะ
เหรอแสดงว่ามันเกียร์มีปัญหาครับ
ครับเกียร์มีปัญหาอยู่
โอ้นี่ยางนี่ก็ยางใหม่หมดเลยใช่ไหม
ยางใหม่หมดเลย
แต่นี่คือทำมานานยังครับนี่
ครับ อันนี้ยางของหลอดอก
อ๋อเป็นยางหล่อดอกเนาะ
ครับใช้มา2 ปีแล้ว
อ๋อนี่แสดงว่าคันนี้ทำมาหลายปีแล้ว
มา 2 ปีแล้วครับ
อ๋อ 2 ปีแล้ว
มา 2 ปี
โอ้ก็ฝีมือใช้ได้เลยครับนี่
ครับ
ฝีมือใช้ได้เลย อ๋อตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่คือเหล็กอะไรที่โผล่ออกมาเลย
อันเอาไว้โยกไว้โยก
<laughs> อันนี้คือ คันโยกแบบแมนนวลนะฮะแบบแมนนวลแต่ว่ายังไม่สำเร็จหรือว่าลองใส่ไปแล้ว
ทำเป็นว่า ลองใส่แล้วแต่ยังไม่ลองไถ
เอาใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ลองไถ
ครับ
เดี๋ยวได้ลองแน่ใช่ไหม
ครับได้ลองไหมฮะ
<laughs>
อันนี้เครื่องสับหญ้า
ต้องใส่ไฮดรอลิกแล้วครับนี่ต้องใส่ไฮดรอลิกแล้ว
อันนี้เครื่องสับหญ้า
อ๋อนี่เครื่องสับหญ้าแล้วก็
ครับก็
ต่อจากสายพานมาเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่สับหญ้าให้โคมือ
เครื่องเป็นเครื่อง RT 110ด้วยครับโอเคเลยเจ๋วเจ๋วเลยถ้าเราเอาไปอัพเป็นสัก120นะ
เครื่อง ครับครับโครงการ115
ฮะ
โครงการเอา115
เอา120ไปเลยเวียม115มันไม่แรงต้อง120มันถึงจะแรง <laughs> ดูฮะดูหลักการอันนี้
อันนี้คันเร่งแบบตายตัวอยาก
อ๋ อ ใช้มือเขาเร่งก็ได้ใช้เท้าก็ได้
ใช้ ใช้เท้าก็ได้ทุกอย่าง
เขาเรียก two in one นะเขาเรียก two in one นะ
เร่งตายตัวเลยปึ๊บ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 ไปก็ได้
มีตัวล็อกด้วยเอาตัวนี้ตัวล็อก
ครับตัวล็อก
แต่เวลาถ้าเกิดเราว่าเราไถนาอยู่เราไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปเหยียบไม่ต้องมาวงปื๊ดไป
พะวงเนาะ เผลอๆนี่กระโดดลงไปจับเจอกบเจอปลาช่อนอะไร
ใช่
ลงไปจับปลาได้เลยใช่ไหม
ได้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 ครับได้
นี่
ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งเร็วอยู่แล้วใช่ไหมรถไถใส่เกียร์หนึ่งมันก็โอ้โหวิ่งไปได้สบายสบาย
ครับไม่ใช่วิ่งเร็วนะ ผมทำแบบวิ่งในบ้านเขามองกันเต็มเลย
เขามอง
อ่า
ในรูปแบบไหนว่า
เขารูปแบบเขาไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเขาจะว่าเราบ้าไหมไม่
อ่า เขาว่าไม่เขาว่ารถอะไรแกวะ
แปลกเนาะเพราะว่าเป็นรถแปลก
อ่าใช่
เมื่อก่อนเขาเคยเห็นแต่เดินตามเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เดินตามไป แต่มีหลายหลายคนเลยนะครับผู้ใหญ่ว่าที่เขาทำมาแบบเนี้ย เขาจะ เป็นการสบประมาท
อ่าอ่า
ว่าไม่ทำมาจะทำ มาเป็นแบบนี้แล้วมันจะไถนาได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรงนะ
อ่าใช่
บางคนเนี่ยก็ดูจากยูทูบเบอร์ดูจาก YouTube
ครับ
ก็ไปเห็น ที่ผมนำลง YouTube หลายๆช่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนทำแล้วมัน
ครับครับ
ไถนาได้จริงใช้ได้จริง
ถ่ายได้จริงครับ
อันนี้ลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
ลงทุนจริงๆเนี่ยผมมันไป23,000
23,000นี่รวม
อุปกรณ์ทั้งค่าแรงช่างด้วย
โครงด้วยไหม
โครงของเก่าเรา
อ๋อโครงของเก่าเราเครื่องก็ของเก่าเรา
เครื่องของเราแต่จะซื้อเนี่ยพวกอุปกรณ์พวกนี้พวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เพราะเหล็กมันแพง
ล้อเนาะ
ครับ
ยาง
ยางมียางในด้วยนี่เนี่ย
มียางไหนครับ
กระทะ
อ๋อใช่ใช่
รถ
เอาแล้วมันเป็นอ๋อหกรูนี่แสดงว่าใช้ข้อต่อ
ใช่ก็ต่อ6 รูครับ
อ๋อข้อต่อ3 นิ้ว6รูนะครับ
ครับ
สี่ออกสี่ออกห้านะ
4 ออก 5
สี่ออกห้าห้ารูเป็นของโตโยต้า
ของ ปิกอัพโตโยต้า
ของโตโยต้า
ครับ
ก็มีการเจาะรูนี่ด้วย
รอยเจาะใส่ตอนนั้นมันยังไม่ได้ซื้อข้อต่อมา
อ๋อเป็นเจาะสี่รู
เจาะสีดูใส่
อ๋อครับอันนี้เหมือนกันเหมือนกัน
อันนี้
นี่หกรู
6 รูโดยตรง
อันนี้ของมิซูเนี่ย
ครับอันนี้6 รู
มิซูพีเอ็มนะหกรู
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องสับหญ้าใช่ไหม
เครื่องสับหญ้าเครื่องสับหญ้า
อ๋อใช้ตัวนี้คล้อง
พอเราลงไปสับหญ้าแล้วก็
ได้ไงฮะ
คล้องตัวนี้ คล้องตัวนี้ไม่มีล็อกตัวนี้
อ๋ออ๋อมัน มีมูเล่อยู่ตรงนี้เนาะ
ไม่เลยคล็อก ยัดหญ้าสับหญ้าให้ควายว่าสับให้ปลาให้ไก่ว่ากันไป
อ๋อสบาย เนี่ยวันหน้าถ้าเกิดว่าเรามีอย่างนี้แล้วเราจะตัดหญ้าอย่างผมมองดูบริเวณอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยหญ้าอย่างเงี้ยก็ตัดได้นะ
ได้เนี่ยเดี๋ยวอันนี้หญ้าหวานอิสราเอล
เนาะ ล งเป็นทำต่อเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะ
น่าจะได้
ใส่ไฮดรอลิกใส่ไฮดรอลิก
น่าจะได้เดี๋ยวจะลองพลิกแพลงอีก
เพิ่มอีก ประมาณ20,000ฮะ แล้วจะสบายเลยผู้ใหญ่ หมายถึงว่าที่
ใช่
20,000นี่ก็คือใบมีดด้านหน้านะครับ
ครับ
ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ ผานไถเนี่ยอาจจะมีอยู่แล้วผานสองนะ
น่ามีอยู่แล้ว
แล้วก็เราก็หาผานเก่าเอามาเพิ่มอีกหนึ่งผานเพื่อที่มันจะได้เวลาไถมันจะได้ปริมาณที่เยอะ
ครับ อันนี้ระบบเกียร์เขาทำตรงนี้
อ๋อนี่มีระบบเกียร์ให้ดูด้วย
ในเกียร์มีระบบเกียร์เขาตรงนี้ทางนี้
อ๋อ แข็งแรงนะผมว่าแข็งแรงนะ
อันนี้เบรก อันนี้เบรก
ฮะเบรกมือ
อันนี้เบรกไว้เบรกไว้เบรกมือเวลามันมีปัญหาช่วยกันเบรก
อันนี้เบรกมือเอาเราตรงไอ้ตรงเนี้ยครับ ตรงนี้ตรงเนี้ยอันนี้เบรก
อันนี้ก็เบรกสายพานตัวนี้พอเหยียบสายพานลงมันก็จะหยุดไง
ลูกเตะ สายพานหยุด
ครับแล้วก็ล็อกเบรกตัวนี้
อ๋อเอาแสดงว่าช่างเขาไม่ได้ต่อเบรกนอกตัวนี้ไว้หรือเปล่า
ก็ เขาต่อไป
อ๋อ
เบรกในอันนี้
ไอ้คันนี้เป็นเบรกในแล้วเขาได้ต่อมันได้ใช้ไหม
ครับครับ ใช้แต่ว่ามันสภาพไม่ดีต้องเบรกใน
อ๋อต้องเปลี่ยนผ้าเบรกนะฮะ
ครับต้องเป็น
ก็คือเบรกตัวนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่
ใช่ใช่
เบรกตัวนี้คือมาใช้สายพานล็อกมูเล่ตัวนอก
อ่าใช่ ใช่ใช่
อ๋อก็คือมันเขาเรียกว่าตัวช่วยเบรกไอ้แบบนี้นะฮะ
ครับช่วยเบรกตัวนี้
แต่ความจริงก็คือมันมีเบรกในอยู่ในตัวแล้ว
ทีนี้ พอเราเหยียบตัวนี้มันจะเบรกในนี่
อ๋อใช้เบรกใน
มันจะเบรกในตัวนี้มันจะช่วยกันเบรกนี่เบรกใน
ครับครับ เพราะว่ามันจะ balance
อันนี้เบรกนอก
กับสายพาน
ใช่
สายพานยก
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็จะดึงเบรก
ใช่เวลาเราเอามาอยู่
แต่นี่ต้
<laughs> ช่วยกัน
องไปเปลี่ยนเบรกผ้าเบรกมันใช้ผ้าเบรกเดียวกับมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่
ของซูซูกิประมาณเนี้ยฮะ
อันนี้ผมต่อแล้วลองต้องลองว่ามันจะถ่ายได้ไหมก็ลอง
อืม
ทำดูแล้วแหละแต่ว่า
ลองผิดลองถูก
เรายังไม่ได้ไถ
อันนี้ตัวช่วยเลี้ยวนี่ไม่ได้ต่อนะ
ไม่ได้ต่อ
ไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้ต่อ
คือยังไม่สำเร็จคือยังเอาแค่มาลากจูงเนี่ยนะ
ยังไม่ทำ ลากจูง
ลากจูงนี่คือ ไป
ลากข้าวลากหญ้าลาก
ตั ดหญ้าอ๋อตัดรากข้าวรากอะไรได้หมดคืออเนกประสงค์นะครับผมว่านะ
ครับ อันนี้ประสงค์ครับครับ
แต่ไฟนี่มีไฟไหม
ไม่มีไม่ได้ต่อ
อ๋อแต่ความจริงรุ่นนี้มีไฟดีครับนะ
ทำ มันยังต่อไม่ติด ยัง
ความจริงไอ้ RT นี่ไฟจะแจ้งมากเลยนะครับเนี่ยมันมีสวิตช์ไฟอยู่
สาม ครับครับ ครับ แล้วก็เลยใช้อย่างนี้ไปก่อน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็โอเค
อืม
ลุยน้ำลุยโคลนไม่ต้องกลัวเนี่ยนะ
ครับ ผมดูแล้วโอเคเหล็กแน่นหนาดีนะครับเนี่ยเหล็กแน่นหนาดี เนี่ย
ผมช่วงมันทำมันเดี๋ยวมันแพงไง
ถ้าดูใหม่ๆนี่ตอนทำเสร็จใหม่ๆผมว่าน่าจะสวยเลยนะน่า
สวยเลย
จะสวยคันหนึ่งเลยแหละ
ครับ
อ๋อ ไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ
นั่นแหละเบร
อ๋อ
กตัวในนั่นแหละ
อ๋อเขาใช้ตัวนี้
ครับ
มานี่เลยเหรอ
ครับผม
ลูกเตะกี่ตัวครับเนี่ย
ลูกเตะใช้ตัวเดียวตัวนี้เป็นตัวตึง
อ๋อ อ๋อตัวตั้งสายพาน
ตึงครับพอลงมานี่มันจะหย่อนใช่ไหม
อ๋อครับ
เพราะนั้นยกขึ้น
หย่อนแล้วก็มันจะอันนี้ได้
ใช่ใช่
โอเคเลยเจ๋วเจ๋วมากเลย นี่แหละเพราะเป็น
แล้วช่างเขาทำคันแรกด้วย
ไอเดีย คันแรก
คันแรก
แล้วตอนนี้หลังจากนั้นมีคันต่อไปยัง
ยังเนี่ยจะเอาคันนี้ไปทำ
อ๋อ
เพราะคันนี้พอทำผมจะติดผานติดอะไรไถได้เลย
อ๋อไอ้คันนี้เอาไว้ลากจูงอย่างเดียว
อันนี้ก็จะถอดเอาอุปกรณ์ตรงนี้แหละ
อ๋อ
แล้วจะใส่คันนั้น
ก็ไม่ต้องถอดเลยผู้ใหญ่ก็แค่ถอดโครงนั้นออก
นั่นแหละ
ถอดโครงออกไอ้ตัวนั้นเอา
ไม่รู้เราจะทำ
ไอ้สยาม
นอนหรือว่าเราจะทำตั้งยังไม่รู้เราจะได้ไหม
มาเสียบเลย ผมแนะนำเลยครับ อย่าทำนอน
อ่า
เพราะผมถ่ายมาหลายช่างหลายคนแล้วการทำนอนมันมีข้อดีและข้อเสียแต่ข้อเสียมันจะเยอะกว่า
ล่ะ อ่า อ่าอ่า
ข้อเสียมันก็คือมันสายพานมันจะจมน้ำมันต่ำ
อ่าใช่ใช่ใช่มันต่ำ
นะเวลาเราเพราะว่าดูแล้วแถวนี้น่าจะเป็นนาหล่มเป็นนาน้ำลึก
ใช่
ตั้งขึ้นจะดีที่สุดนะครับ
ตั้งขึ้น
และอีกอย่างมันจะช่วยให้ พวกน็อตพวกอะไรเนี่ยสามารถที่จะยึดได้ถ้าว่าเราคว่ำลงเนี่ย
ในน้ำ
ตัวน็อตยึดมันจะ
ตัวนี้ช่างเขาทำเนี่ยถอดน็อตออกยกออกไปเลย
อ๋อใช่ครับ
เพราะว่าเราไม่เชื่อมติด
ครับเหมือนกับรถของผมนะที่ผมเอามาอยู่หลังรถอ่ะผมถอดน็อตออกแล้วก็ยกตัวโครงออกมาได้เลย
ครับ ครับ
โอเคฮะท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างฮะ กับรถไถดัดแปลงนะฮะ ซึ่งช่างนี้ชื่อช่างอะไรนะผู้ใหญ่
ช่างเล็ก
ช่างเล็กบ้าน
ช่างเล็กสารพีเป็นช่างเยาวชนครับ
อ๋อเป็น
เป็นช่างเยาวชนที่ไม่ได้เรียนที่ไหนแต่
เด็ก เป็นเด็กนี่เหรอ
เป็นเยาวชนสมัยก่อนเขามีช่างเยาวชนไปเรียนรู้
อ๋อ
แต่เขาก็มาพัฒนาตัวเขา
ครับ
ตอนนี้ต่อรถอีแตนต่ออะไรเยอะแยะที่ร้านเขา
อ๋อเขาต่อรถอีแตนด้วย
ต่อรถอีแตน
เนี่ยถ้าคนต่อรถอีแตนแล้วจะเหมือนกับช่างไก่ช่างไก่มาก่อนก็ต่อรถอีแตนแล้วก็มาต่อรถแบบนี้ผมว่า ชาวนาหลายๆคนนะถ้าเห็นแล้วผมว่าอยากจะได้เป็นเจ้าของนะเพราะว่าใช้งบประมาณบางคนนี่มีรถของตัวเองนะผู้ใหญ่
ใช่ใช่
แล้ว เอารถตัวเองเนี่ยมาให้ช่างหมดไปแค่ 20,000กว่า
นั่น คนนั้นยังได้แล้วนั่นน่ะยังได้เป็นเจ้าของเลยกำลัง
นะ อยากได้ไหม
นั่นเนี่ยคนที่ขับรถที่อัพตามมานะ
<laughs> ขายเลยขายเลย ขายเลยขายแล้วผู้ใหญ่เอาไปทำไม
ต่อไปผมจะทำแบบโรตารี่ตีโรตารี่เดี๋ยวก็จะหา
ใช่ โรตารี่มันไม่ยากนะผู้ใหญ่
ครับ
มีขายอยู่ของช่างทวินผู้สีที่
อ่า
เครื่องใน
ครับ
แกขายก็10,000 กว่าบาท
อ่า
13,000 ถึง 15,000ประมาณเนี้ยเราก็เอามาแล้วก็มาประยุกต์ต่อ
ประยุกต์ใช้
มาดัดแปลง
อ่า
ตรงขามัน
ใช่
ให้ใส่แต่ต้องผู้ใหญ่ต้อง
ใช้สายพานนะ
ใส่ ไฮดรอลิกละ
ไฮดรอลิก
ถ้าผู้ใหญ่ต้องการไฮดรอลิกผู้ใหญ่ไม่ต้องไปไกลฮะ
ฮะ
ที่ร้านควายเหล็กรถไถซิ่งอยู่ที่เมืองโคราชนี่แหละ
ของมันชุดเท่าไหร่ตัวเล็ก
ชุดเล็กอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทมั้ง
7,000
7,500ครับ
พร้อมสายหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับสายครับไม่เกี่ยวกับสาย
มันมีหม้อน้ำมัน
มีหม้อน้ำครับมีหม้อน้ำ
แล้ว
ไม่ใช่หม้อน้ำต้องขออภัย
ก็จะไอ้
มีกระปุก
กระปุกน้ำมัน
น้ำมันไฮดรอลิก
อ่า
แล้วก็มีแฮนด์วาล์ว
อ่า
หนึ่งแกนแล้วก็เป็น
อ่า
กระบอก ไฮดรอลิก แล้วก็กระบอกแล้วก็ น้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับแค่นั้นแหละ
แล้วก็ไปอัดสายแต่ตอนนี้ผมคุยกับช่างเล็ก
ครับ
ก่อนผมจะมาเขาจะอัดสายแบบเขาจะใช้แป๊บมาอยู่ให้มันอยู่ไกลๆจะให้ประหยัดที่สุด
อ๋อ อ๋อ ผู้ใหญ่หารู้ไหมว่าการใช้แป๊บแบบแพงที่สุด
นะ
เพราะว่าแป๊บมันแพงด้วย
เดี๋ยวเขาพูดนะพอใช้สายอัดแต่มันแพงมันจะใช้แป๊บมันจะดีมัน
อ๋อ ถ้าใช้แป๊บมันจะดูสวยมันจะเก็บรายละเอียดได้ดีถ้าเป็นสายอาจจะวางไประเกะระกะนะฮะถ้าเป็นแป๊บแล้วก็จะต่อมาต่ออย่างเงี้ยมันจะง่ายดี
อ่าครับ เออเออ
นี่ฮะท่านผู้ชมโอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่สารภี ตำบลสารภีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมทัวร์อีสานนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มีรถไถเดินตามแบบนี้นะถ้าอยากให้ผมไปรีวิวติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์
มาก
0915995498 นะครับคลิปนี้ผมต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ